สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลก ประจำวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม 2563 กับดิฉันสรยาอยู่กรุงค่ะ ไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้มีการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี 2564 ค่ะ นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ 1 ปี 2563 ณ ห้องประชุมแสงเทียนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายเพชรรัตน์นิ่มพันธ์ในฐานะกรรมการและเลขานุการ ได้รายงานถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของการประกาศมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการสรรหา และคัดเลือกครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ปี 2564 ประเทศไทย รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นรางวัลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานให้แก่ครู ผู้มีความทุ่มเทเสียสละตน จนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ เป็นแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนครู และสร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาจาก 11 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และติมอร์เลสเต โดยหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาและการคัดเลือก ได้กำหนดให้มีการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลในระดับจังหวัด ทั้งนี้การคัดเลือกจะมีระยะเวลาดำเนินงาน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม 2563 โดยมีประเภทรางวัล 4 รางวัล คือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจำนวน 1 คน รางวัลคุณากรไม่เกิน 2 คน รางวัลครูยิ่งคุณไม่เกิน 17 คน และรางวัลครูขวัญศิษย์ไม่เกิน 145 คน ส่วนจำนวนครูที่จะได้รับการคัดเลือกตามสัดส่วนของจังหวัดนครสวรรค์ไม่เกิน 2 คน และจากนั้นคณะกรรมการได้พิจารณาการกำหนดปฏิทิน การดำเนินงานพิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการและคณะทำงานคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อดำเนินการสรรหาคัดเลือกการตรวจสอบคุณสมบัติสืบเสาะและเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนำไปสู่การกลั่นกรองผลการคัดเลือกให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดต่อไป
เลือกแต่งตั้ง 30 กรกฎาคมกรรมการ
เอานะครับนะ นะครับ ในส่วนของ รางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยพิจารณารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีก็จะเป็นรางวัลสูงสุด อันนี้ก็จะมี
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์นะคะได้นำข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ค่ะร่วมกันบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณห้องประชุมดรุพันธ์พิทักษ์บริเวณบ้าน 120 ปีวิถีไม้สักไทยอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับสำนักงานกาชาดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2563 เพื่อนำโลหิตที่ได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยณโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และใกล้เคียง โดยมีข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมลงทะเบียนบริจาคโลหิตจำนวน 100 รายและมีผู้ผ่านการคัดกรองด้านสุขภาพและคุณสมบัติของเลือดที่สามารถบริจาคได้จำนวน 86 รายได้โลหิตจำนวน 86 ยูนิตทั้งนี้การบริจาคโลหิตของเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด สำหรับการจัดกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลนี้ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์ได้จัดขึ้นต่อเนื่องอย่างน้อยปีละ 3 ครั้งในเดือนเมษายน สิงหาคม และธันวาคมของทุกปี ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 18 และผู้ตรวจราชการกระทรวงได้ลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ นายพีระทองโพผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 18 พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนายกฤษคงเมืองนางวรรณพรเกตทัศน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ผู้แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการผู้แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการปี 2563 รอบที่ 2 ณ ห้องประชุม 501 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนางสรัญพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ให้การต้อนรับโดยในการเดินทางมาตรวจราชการในครั้งนี้มีเรื่องสำคัญหลัก4เรื่องคือการติดตามมาตรการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดและการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดนครสวรรค์การเกษตรสร้างมูลค่าซึ่งประกอบด้วยเกษตรแปลงใหญ่เกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์การพัฒนาเกษตรกรสู่ smart farmer โครงการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรตามแผนที่การเกษตรเชิงรุก แผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจร และการพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร เรื่องการจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชน และเรื่องการพัฒนาชุมชนเมือง ที่ต้องมีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ดูแลแม่น้ำลำคลอง การจัดการขยะและการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง 4 เรื่องหลักได้นำเสนอผลความคืบหน้า การดำเนินงานและการรายงานปัญหาอุปสรรคต่างๆ และจากนั้นคณะผู้ตรวจราชการได้ลงพื้นที่ไปติดตามการพัฒนาชุมชนเมือง ด้านการจัดการพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืน และเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนของเทศบาลนครนครสวรรค์ และตรวจราชการดำเนินงานของสหกรณ์บ้านมั่นคงชุมแสง อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้นายพีระทองโพ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 18 ได้กล่าวว่า การเดินทางมาตรวจราชการแบบบูรณาการครั้งนี้ เพื่อจะได้รับฟังผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะของการปฏิบัติงาน เพื่อการปรึกษาหารือ เสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหา และจะได้รายงานต่อนายกรัฐมนตรีต่อไป และไปดูในด้านของการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ กับพี่น้องชาวในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ โดยเทศบาลนครนครสวรรค์และกฎบัตรนครสวรรค์นะคะได้มีการดำเนินแนวคิด Smart City และ Smart Block ค่ะ ประชุมหารือแผนพัฒนาระบบกายภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล และการพัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อการจัดการย่านอัจฉริยะค่ะ
ประชุมก็เป็นการชี้แจงนะคะในเรื่องของกรอบนโยบายแล้วก็
ที่ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเทศบาลนครนครสวรรค์นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์
โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลปฏิบัติการพัฒนาเมืองและก็โครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ในฐานะประธานกฎบัตรนครสวรรค์
ซึ่งให้เป็นไปตามแผนแล้วก็
นายสมศักดิ์อรุณสุรัตน์ประธานสภาเทศบาล
ท่านก็ให้สอบของคณะผู้บริหารเทศบาลนครนครสวรรค์
รักษาการรองประธานกฎบัตรแห่งชาติ
คณะ
นายวิโรจน์ตันวิสุทธิ์รองนายกเทศมนตรี
กรรมการกฎบัตรกลางแห่งชาตินะคะ
นางสาวสุนีมังคลารัตนศรี ปลัดเทศบาล นางสาวนิตยาจุ้ยสิริ สถิติจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องได้ร่วมในการประชุมหารือแนวทางการพัฒนาระบบกายภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล
ก็จะให้ทุกท่านนะคะได้ชมแผนของ
และการพัฒนาแพลตฟอร์ม
PowerPoint นะคะซึ่งได้เป็น
เพื่อบริหารจัดการย่านอัจฉริยะร่วมกับผู้แทนของบริษัทยูไนเต็ดเทคโนโลยี
ภารกิจของคณะผู้บริหารของ ก็ทางทรงกิจ CCTV นะคะ
ผู้มีแนวคิดในการให้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยีให้แก่เทศบาลนครนครสวรรค์
นำเรียนรักษาจังหวัดนะคะ ก ลาง
และผู้แทนจากคณะกรรมการกฎบัตรกลางแห่งชาติ
การบริการจัดการด้านดิจิทัลของเทศบาลด้านส่วนกลางและก็ระบบ
สืบเนื่องจากการที่เทศบาลนครนครสวรรค์โดยนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์
ระบบ
นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์และกฎบัตรนครสวรรค์มีแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ เพื่อเสริมสร้างให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามความเหมาะสมของสภาพเมือง และประชากรโดยส่วนหนึ่ง ประกอบด้วยแนวคิดการพัฒนาพื้นที่ในเขตเทศบาล ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ smart city ซึ่งมีความหมายว่าเมืองที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย และชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการ และการบริหารจัดการเมือง ลดค่าใช้จ่ายและการใช้ทรัพยากรของเมือง และประชากรเป้าหมาย โดยเน้นการออกแบบที่ดี และการมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจและภาคประชาชนในการพัฒนาเมือง และแนวคิดการดำเนินโครงการสมาร์ทบล็อกนครสวรรค์ที่มีวัตถุประสงค์และลักษณะการดำเนินการ ประกอบไปด้วยการปรับปรุงสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เหมาะสม โดยคำนึงถึงเอกลักษณ์ของพื้นที่ การพัฒนาพื้นที่สาธารณะให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และสามารถรองรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การจัดเส้นทางคมนาคมสัญจร ส่งเสริมให้เป็นย่านการเดิน ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลบนถนนพื้นที่ในโครงการ การเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ด้วยการส่งเสริมกิจกรรมที่เหมาะสม สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ และการบูรณาการระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมสำหรับเมืองอัจฉริยะ ให้สอดคล้องกับความต้องการในปัจจุบันและอนาคต โดยพื้นที่ศึกษาสมาร์ทบล็อกนครสวรรค์ประกอบไปด้วยบางส่วนของถนนโกสี ถนนมาตุลี และบริเวณแยกศรีไก่ลาด ซึ่งปัจจุบันได้มีการเริ่มดำเนินโครงการ แผนพัฒนาที่เกี่ยวข้องตามความเหมาะสมในด้านต่างๆ ไปพอสมควร ทั้งนี้บริษัทยูไนเต็ดเทคโนโลยีมีแนวทางในการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีต่างๆ เบื้องต้นคือเทคโนโลยี smart pole ที่มีลักษณะคล้ายกับเสาไฟอัจฉริยะที่รวมเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกัน เช่นตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi ระบบกล้องวงจรปิด ระบบตรวจสอบสภาพการจราจรและความปลอดภัย อุปกรณ์วัดค่าสิ่งแวดล้อม ระบบขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ไฟฟ้าแสงสว่าง การให้บริการชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือ การเชื่อมโยงระบบ Big Data การเก็บข้อมูลประชากร อีกทั้งจอทัชสกรีนอัจฉริยะ ให้ข้อมูลและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อติดตั้งในพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ และพื้นที่ที่มีโครงการพัฒนาเป็นพื้นที่นำร่อง สมาร์ทบล็อก ซึ่งการประชุมครั้งนี้จะเป็นการหารือแนวทางความเป็นไปได้ในการดำเนินโครงการ โดยเทศบาลนครนครสวรรค์และกฎบัตรนครสวรรค์จะพิจารณาจากระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และประโยชน์ที่ประชาชนและท้องถิ่นจะได้รับเป็นสำคัญ
หลายท่าน ที่มาในวันนี้
ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
พอพนักงานบอกว่าได้รถปุ๊บชั่วโมงนั้นคือแบบดีใจแบบจนพูดไม่ออกเลยอะไรก็ได้รถคันนี้มาก็ว่าจะเอาไปขายเครื่องดื่มดื่มสมพัฒน์แล้วก็เปิดฝาเจอรหัสใต้ฝาแล้วก็กดส่งอาจจะได้เป็นผู้โชคดีแบบผมก็ได้ครับ
ค่ะสมพัฒน์ยังรอแจกอยู่นะคะ สมพัฒน์แจกจริงรวยจริงนะคะ แล้วก็ยังมีรางวัลทองอีก 120 รางวัลนะคะ หมดเขต 31 สิงหาคมนี้ ยังไงก็อย่าลืมดื่มเครื่องดื่มสมพัฒน์แล้วก็ส่งรหัสใต้ฝามาร่วมลุ้นนะคะ
กลับมาในช่วงนี้ไปกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันระพีประจำปี 2563 ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนำข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันระพีประจำปี 2563 ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ด้านหน้าอาคารศาลอาญาจังหวัดพิษณุโลกเพื่อรำลึกถึงพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 14 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นผู้วางรากฐานด้านกฎหมายในเมืองไทยจนได้รับพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งกฎหมายไทยซึ่งพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยอันเป็นประโยชน์ใหญ่ยิ่งแก่ประเทศชาติเป็นอเนกประการ และจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้ร่วมสนับสนุนมาตรการสวมใส่ผ้าไทยสัปดาห์ละ 2 วันนะคะเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายไทยค่ะ นางสุวิมลเกศรีบุรินทร์วัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในการประชุมส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองเพื่อกำหนดแนวทางการแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วันตามมาตรการส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยของคณะรัฐมนตรีโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกโดยคณะกรรมการได้มีมติเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกออกประกาศมาตรการสวมใส่ผ้าไทยตามมติครม.ในทุกวันอังคารและวันศุกร์โดยเป็นผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองลายดอกปีบและร่วมรณรงค์นุ่งผ้าสิ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายไทยในยุคอดีตที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน และจากการเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะในเรื่องของถนนค่ะล่าสุดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็ได้นำเครื่องจักรกลนะคะเข้าไปดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมถนนสายบ้านห้วยดั้งบ้านวังน้ำเย็นในอำเภอพรหมพิรามแล้วนะคะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะ ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนางสาวกมลชนกเหลืองทองนาราเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายประดับกลิ่นขำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมพิรามนายสรวิทย์บุภาชาตินายช่างโยธาอาวุโสและเจ้าหน้าที่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้นำเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมถนนที่ชำรุดเสียหายในพื้นที่หมู่ 10 บ้านห้วยดั้งเชื่อมต่อกับบ้านวังน้ำเย็นตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของการคมนาคมและการขนส่งพืชผลทางการเกษตรเนื่องจากถนนชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อเกือบตลอดทั้งสายรวมระยะทางยาวประมาณ 1,350 เมตรซึ่งถือเป็นถนนสายหลักที่ใช้ในการสัญจรของประชาชนระหว่างตำบล โดยเจ้าหน้าที่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้นำเครื่องจักรกลเข้าปรับปรุงพื้นผิวถนนตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาและคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ 9 สิงหาคมนี้ ซึ่งหากการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมถนนดังกล่าวแล้วเสร็จก็จะช่วยให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลพรหมพิรามและตำบลใกล้เคียงสามารถสัญจรและขนส่งพืชผลทางการเกษตรรวมพื้นที่กว่า 5,000 ไร่ได้รับความสะดวกปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้น และตอนนี้สมพัสค่ะเขามีแคมเปญดีๆนะคะกับสมพัสแจกแรงรวยแรงค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการต้องฟังทางนี้นะคะสมพัสเขามีข่าวดีมาบอกค่ะเพียงแค่ดื่มโสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% ค่ะลุ้นเป็นเจ้าของกิจการและลุ้นทองในแคมเปญโสมพลัสแจกแรงรวยแรงลุ้นเป็นเจ้าของกิจการกับรางวัลรถโสมพลัสสร้างอาชีพมูลค่ากว่า 690,000 บาทโดยจะแจกทุกเดือนนะคะรวม 3 คันและยังได้ลุ้นสร้อยคอทองคำมูลค่า 5,000 บาทอีก 180 เส้นรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า 2,900,000 บาทค่ะและที่สำคัญนะคะไม่ต้องเสียภาษีของรางวัลด้วยออกรถป้ายแดงพร้อมเปิดกิจการกันได้ฟรีๆสมพัฒน์เขาแจกหนักแจกแรงจริงๆค่ะ ส่วนวิธีการลุ้นก็ง่ายๆนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมแอดไลน์โสมพัฒน์พิมพ์โสมพัฒน์เป็นภาษาไทยแล้วก็ลงทะเบียนเพียงครั้งแรกจากนั้นก็ส่งรหัส10หลักใต้ฝาโสมพัฒน์นะคะส่งมาได้ไม่จำกัดจำนวนและก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของกิจการและลุ้นทองกันได้เริ่มลุ้นรวยได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 สิงหาคมนี้และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ในทุกวันที่ 15 ของเดือนรีบดื่มสมพัฒน์และรีบส่งรหัสใต้ฝากันเข้ามาเยอะๆนะคะเพราะว่าผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณค่ะ
พอพนักงานบอกว่าได้รถปุ๊บชั่วโมงนั้นคือแบบดีใจแบบจนพูดไม่ออกเลยอะไรก็ได้รถคันนี้มาก็ว่าจะเอาไปขายเครื่องดื่ม ดื่มสัมผัสแล้วก็เปิดฝาเจอรหัสใต้ฝาแล้วก็กดส่งอาจจะได้เป็นผู้โชคดีแบบผมก็ได้ครับ
โสมพัดยังรอแจกอยู่นะคะโสมพัดแจกจริงรวยจริงนะคะ แล้วก็ยังมีรางวัลทองอีก 120 รางวัลนะคะ หมดเขต 31 สิงหาคมนี้ ยังไงก็อย่าลืมดื่มเครื่องดื่มโสมพัดแล้วก็ส่งรหัสใต้ฝามาร่วมลุ้นนะคะ
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกนะคะย้อนหลังค่ะ ได้ทางช่อง YouTube เจริญเคเบิลทีวีและทาง Facebook นะคะเพจ KCTV นครสวรรค์ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมกับทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ